สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการ เพิ่มในส่วนของบัญชีใช้งานในแอปพลิเคชัน YouTube ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน YouTube ที่มือถือกันนะครับ สำหรับวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน YouTube กันได้เลยครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ที่อยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ จะมีในส่วนของ pop-up นะครับแสดงขึ้นมานะครับก็เกี่ยวกับการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่ pop-up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า เพิ่มบัญชีอื่นกันได้นะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เรายืนยันในส่วนของตัวตนของเรากันนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือของเรากันได้เลยนะครับ ก็ให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการใส่รายละเอียดข้อมูลในส่วนของบัญชีใหม่ของเรากันนะครับ โดยในขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การใส่อีเมลของเรากันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับใส่ในส่วนของอีเมลกันได้เลยนะครับ หลังจากใส่ในส่วนของอีเมลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า ถัดไปนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง ขวามือกันนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของ การใส่รายละเอียดกันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสผ่านบัญชี ใหม่ของเรากันนะครับ ที่เราจะเพิ่มเข้าไปกันนะครับ ก็ให้ทำการใส่ในส่วนของรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสผ่านกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าถัดไปด้านล่างขวามือกันนะครับ หลังจากที่คลิกกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ รายละเอียดนะครับ ก็ให้เราทำการ อ่านรายละเอียด เมื่อเราอ่านรายละเอียดกันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ ให้คลิกไปที่ส่วนของ ฉันยอมรับนะครับ ที่ด้านล่างขวามือกันนะครับ หลังจากที่คลิกที่ส่วนของ ฉันยอมรับกันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เรา ทำการใส่รายละเอียดในส่วนของ อีเมลอันใหม่เพิ่มเติมกันนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเบอร์โทรแผนที่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในขั้นตอนนี้ผมจะยังไม่ใส่นะครับ ก็จะเป็นส่วนของเลือกไปยังส่วนของการข้ามไปก่อนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับมายังในหน้าของYouTube กันนะครับ เมื่อเรา มายังหน้าของ YouTube ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ บัญชี YouTube นะครับก็ได้ทำการ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบอีกที่หนึ่งกันนะครับ ก็ทำการคลิกไปที่ส่วนการตั้งค่านะครับ ด้านบนขวามือกันนะครับ เมื่อเราคลิกส่วนของการตั้งค่ากันแล้วนะครับ ในส่วนของถัดมาจะมีส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมากันนะครับ เมื่อในส่วนของการ Pop up ที่แสดงขึ้นมาใหม่ ครั้งนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ บัญชีนะครับก็ได้ทำการก็ได้มีการเปลี่ยนไปเป็นบัญชีใหม่ที่เราได้เพิ่งเพิ่มไปเมื่อสักครู่ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สำหรับในคลิปนี้คลิปในวิธีการเพิ่มบัญชีใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชัน YouTube นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชื่อส่วนของช่อง YouTube นะครับ ด้วยแอป YouTube Studio นะครับ หรือ YT Studio ในมือถือของเรากันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาง่ายๆกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการเปลี่ยนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็คลิกไปที่ส่วนของแอปYouTube Studio กันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาส่วนของหน้าแรกประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นไปที่ส่วนการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า แก้ไขโปรไฟล์ช่องกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า แก้ไขโปรไฟล์ช่องกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราไปเลือกในส่วนของดินสอนะครับ หลังชื่อช่องกันได้เลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจาก คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็จะเป็นส่วนของการแก้ไขกันนะครับ ก็ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อในส่วนของช่องนะครับ ตามที่เราต้องการกันได้เลยนะครับ ก็ผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อช่องนี้กันนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนในส่วนของชื่อช่องนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการตรวจสอบความเรียบร้อยของชื่อช่องกันนะครับ ว่า ชื่อช่องนั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ เปลี่ยนชื่อช่องกันแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของบันทึกนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกบันทึกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนในส่วนของชื่อช่องให้เรากันนะครับ ก็จะกลับเข้ามายัง ในหน้า แรกของ ช่องของเรากันนะครับ เมื่อเรากลับเข้ามายังหน้าแรกของช่องของเรากันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของชื่อช่องของเรานะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ของเรานะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน YouTube Studio นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับท่านไหนนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ก็สามารถแจ้งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปหาข้อมูลมาให้นะครับ แล้วก็จะมา ทำคลิปลงให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ